โอเค โอเคป่าวะ <laughs> ตอนนี้ เน็ตก็เน่า โอเคก็สวัสดีครับผม GNewZone และตอนนี้คุณก็อยู่กับ livestream ของ Genshin Impact อีกครั้งนะฮะ เดี๋ยวในไลฟ์นี้ก็จะมาเล่นในส่วนของเฟสเทพเจ้าบทสลับฉากในส่วนของทฤษฎีลวงนะฮะ part ที่สามนะครับ ซึ่ง part ที่แล้วเราก็ได้ทำการสืบสวนในส่วนของ ศพที่อัลเบโดไปอำพรางไว้นะฮะ ซึ่งความจริงแล้วนั่นก็คือตัวของ monster ที่ปลอมตัวเข้ามานะครับ โอเค เดี๋ยวใน ไลฟ์นี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของการป้องกันเมืองนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะ ไม่ไปเสียเวลาไป ขออนุญาตไปคุยกันหน่อย ทางนี้ก็จะเป็นหน่วยฮิวนะ อืม ซึ่งตอนที่ผมเล่นนอกรอบมาผมเผลอไปตรง นู่นนะครับ นี่เนี่ยเผลอผมเผลอไปตรงนู้นก็เลยเข้า cutscene หลักๆเลย แต่ทีนี้ คราวนี้ ไม่หนีแล้วเขาเรียกว่าไปช่วยคน คำนี้คือช่วยเลย เดี๋ยวเราไปที่ แถวๆนี้กัน อ่าเดี๋ยวไปตรงนี้กันนะ อืม อืมเราคนแล้วให้เราช่วยเถอะ โอเค ปลุกร้านเราเหรอจ๊ะ อืม อืม เฮ้อนานมากแล้วที่ไม่ช็อตใครในเทศกาลเมนบูมเนี่ย จานเมื่อก่อนมีเยอะเหรอ หมายถึงช็อตคนเหรอไม่เยอะหรอกแค่นานๆครั้งเท่านั้นแหละ แต่ก็ช่วยคลายเครียดได้ดีเหมือนกัน อ่ะจริงสิ หลายวันก่อนอาจารย์ของฉันได้เขียนจดหมายมาถามถึงเรื่องนี้อยู่นะ ฉันเลยตอบกลับไปว่ามัน ว่าฉันปฏิบัติต่อคนอื่นอย่างอ่อนโยนจริงเหรอวะ ศิษย์มักจะสืบทอดวิธีของอาจารย์ก็เป็นเรื่องสมเหตุสมผลที่ดีนี่นา อาจารย์ของฉันก็เป็นคุณปู่ผู้แสนอ่อนโยนจากภาควิชาทฤษฎีธาตุเหมือนกัน เพราะในครั้งนี้ฉันเลยใช้กระแสไฟฟ้าอย่างอ่อนโยนเท่านั้นไงแม้แต่ที่จีนยังเห็นเขายังห้ามไม่ได้ แบบไหนวะ ที่แท้ก็ใช้ไฟฟ้าอย่างอ่อนโยนไม่ได้ อ่อนโยนได้ใช่เหรอ ดูเหมือนคุณลิซ่าจะมีชีวิตชีวามากเลยน่ายินดีจริงๆใช่แล้ว การขยับร่างกายในบางครั้งก็เป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพนะ อ่า เผื่อไว้ดีกว่า อ๋อ ทำลายเมืองนั่นเหรอ ส่วนนี้น่าจะเป็นฝั่งของ ดิวน่าได้อยู่แถวๆนี้ ทนไว้ ลากตัวเสื้อผ้ามาอีก จำวันชั่วร้าย ดินแดนราตรีบริสุทธิ์จะไม่เมินต่อที่เจ้าก่อ นั่นเฟกดีนะ อ่ะเสียงของนั่นทางอีก คุณต่ำค่ะเจ้ามาได้จังหวัดปรี มีสามคนอย่างนั้นเหรอ โอ้หลอดช่ำๆเลย อืม <laughs> เพื่ออะไรอ่ะ อืม อืมฮึ จบละ จะได้กลัวไป monster ถูกกำจัดสิ้นแล้ว อ่าหมายความว่าจากนี้ไปผมอยากข้างนอกให้เราอยู่ในห้องเพราะมันจะปกป้องชาวเมืองนี่ โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากเลย แต่แต่ว่าเจ้าเจ้าน้องยักษ์ตัวนี้พูดได้เลยว่าโอ้นี่มัน อืมไม่ต้องกังวล ฉันเป็นแค่ข้ารับใช้ของคุณหนูนะไม่ใช่ monster ไม่ได้เป็นอะไรต่อพวกคุณแน่นอน อืมทั้งสองนี้เป็นคนที่ดี ฉะนั้นวางใจได้ อ่าใช่แล้วฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะอ่าโทษทีฉันเป็นคนพูดไม่ค่อยระวัง อืมไม่เป็นไร บริวารเอ๋ยเจ้ายังมีเรื่องสำคัญที่ต้องทำสินะ จงกวาดล้างความชั่วร้ายให้หมดสิ้นเจ้าหญิงสายมุ่งมั่นขอให้พรให้เจ้ามีชัยในเส้นทางข้างหน้า โอเค บทเดิม นะ ทีนี้ก็เหลือแค่ อืมถ้าขึ้นไปก็คือตรงนี้ ตรงนี้คือฝั่งหมู่บ้านฝั่งชาวบ้าน ไฟ ติดไฟด้วย เอออะไรตรงไหนอ่ะ อ๋อสุโข อ๋อส่วนอาเมโรน่าเดินทาง เรียบร้อยดีนะ อืม